คัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาล ในเช้าของวันที่ สิบหก ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บ้านแสงธรรม ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก ปรารถนาจะขอเฝ้าทูลถาม ถึงข้อธรรมบทที่ สี่สิบเจ็ดนะเจ้าค่ะ เพราะอะไร จึงต้องส่งงาน ของการสร้าง องค์พระพุทธเจ้าน้อย ปางถือคัมภีร์ลงสู่โลก ให้เสร็จสิ้นใน สิ้นปีนี้หรือเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา อธิบายถึงเหตุและผล ให้ลูกได้ฟัง และนำไปเผยแผ่ ให้ลูกทุกๆคนที่ ทำหน้าที่รองรับงานเหล่านี้ ได้ทำความเข้าใจกระจ่างแจ้ง ในสิ่งที่ทำ ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วละพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะพระยาธรรม ทุกสิ่งทุกอย่าง มีเหตุมีผล ในสิ่งที่เป็นและที่ทำ และการที่จะก่อเกิด พระพุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์ลงสู่โลกนั้น ก็มีเหตุมีผล ในสิ่งที่ก่อเกิด และการที่ก่อเกิด แล้วต้องสมบูรณ์ในสิ้นปีนี้ มันก็ต้องมีเหตุมีผล ในสิ่งที่ต้องเป็นเช่นนั้นตามรอบของมันด้วย เช่นเดียวกัน พระยาธรรมเอ่ย ก็ด้วยว่า ลูกนั้น ก่อเกิดขึ้นมา เพื่อปรับเปลี่ยนสภาวธรรมทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ซึ่งการกำเนิดก่อเกิดของลูกนั้น จึงจำเป็นที่จะต้องสมบูรณ์ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เพื่อหมุนรอบปรับสภาวะ ของสิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่ไม่ดี และเพื่อ ปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ดีหมุนรอบเข้าสู่พ.ศ.ใหม่ คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อถึงปีใหม่แล้ว หมุนรอบไปสู่พ.ศ.ใหม่ สิ่งใหม่ๆก็จะต้อง หมุนรอบปรับเปลี่ยนตามกันไป ไม่ว่าจะเป็นเทวดาผู้ดูแล ในการหมุนเวียนหมุน จักรวาลในแต่ละจุด ก็ได้รอบได้เวลาปรับเปลี่ยนทุกอย่าง จะได้ ถือเป็นการเวลาที่ดี ที่ลูกนั้น ได้กำเนิดก่อเกิดพร้อมการทำงานของ เจ้าจักรพรรดิผู้ดูแลวัฏสงสาร ที่จะดันพลังพุทธบารมี หมุนรอบทุกอย่างให้ลงตัวได้พอดี พระยาธรรมเอ่ย และก็ไม่ใช่ความยึดมั่นถือมั่นในฤกษ์ ในยามอะไร แต่ การที่ทำสิ่งใดก็ตาม ในจักรวาลนี้ ก็จะต้องหมุนรอบมาลงตัวกันให้ดี เพราะคือการดูแล สิ่งที่ดีให้ก่อเกิดในวัฏสงสาร ซึ่งถือว่าเป็นงานที่ใหญ่ เป็นกิจที่สำคัญ หมุนรอบดู ในสิ่งที่ดีให้กลับเข้ามา สู่วัฏสงสารไปในทิศทางที่ดีขึ้น ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย อะไรก็ตามที่ทำแล้วลงตัวพอดี หมุนรอบไปสู่ทิศทางที่ดี เหล่าเทวดา และโพธิสัตว์ทั้งหลาย นาคทั้งหลาย ผู้รองรับธรรม ผู้จะช่วยเผยแผ่ประกาศพระธรรม ก็จะได้หมุนรอบต่อไปได้ ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่จะต้อง ส่งงานของหุ่นรูปปั้น องค์พระพุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์ลงสู่โลก ให้เสร็จสมบูรณ์ในสิ้นปีนี้ นี่คือ ความจริงประการที่หนึ่ง ที่ลูกทั้งหลาย ก็ควรที่จะรู้ เพราะลูกทุกคน คือบุคคลผู้รองรับงาน รองรับกิจ อันยิ่งใหญ่นี้ ลูกทั้งหลายก็คงพอจะเข้าใจถึงเหตุถึงผลในประการที่หนึ่งดังนี้แล้วนะ ต่อไปประการที่สอง ประการที่สองนั้น ระหว่าง การจัดงาน ลูกทั้งหลาย ก็จะได้จัดสรร งานในแต่ละรหัส แต่ละระดับ ของการรองรับนั้น ให้ค่อยๆหมุนรอบ ไปตามรอบของการเผยแผ่พระธรรม เพราะงานแห่งการเผยแผ่ธรรมนั้น เป็นงานที่สำคัญเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ จึงต้องมีแบบมีแผน ในการหมุนรอบรหัสงาน ระวังการจัดการงานต่างๆให้เป็นไปตามรอบตามแผนงาน ของทุกอย่าง เพื่อให้ลูกทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะรองรับแผนงานการเผยแผ่ ในแต่ละจุดแต่ละที่แต่ละภพภูมิ จะได้พากัน ทำหน้าที่ของตน และหมุนรอบ งานทุกอย่างให้ลงตัว ตามรอบตามแผนงาน การที่เรานี้ทำงานใหญ่ เราจำเป็นที่จะต้องมี รูปแบบแบบแผนในการทำด้วย และรหัสงานทุกอย่างลงล็อกตามรอบพอดี จักรวาลนี้จึงจะหมุนไป ในทิศทางที่ดี การเผยแผ่พระธรรมนั้น จึงจะสามารถเผยแผ่ไปได้ ไปในทิศทางที่ดี และจะมีความเจริญก่อเกิดขึ้น สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นจึงไม่มี อะไรตัดรอนกีดขวาง พระยาธรรมเอ่ย นี่คือประการที่สอง คือสิ่งที่ลูกทั้งหลายก็ควรจะทราบถึงนะ ว่าการจัดงานการทำกิจการงานในแต่ละอย่างแต่ละรหัสนั้น มันมีความสำคัญ ในตัวของมัน มันมีรอบมีแบบมีแผน ที่จะถอดรหัสงานตัวต่อไปสิ่งต่อไปให้ก่อเกิด และปูทางในการเผยแผ่ธรรมเพราะไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่งานเล็ก แต่เป็นงานใหญ่ ที่ต้องดำเนินไปตามแผนงาน ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ได้ปูทางรองรับเอาไว้ให้ ทำการสิ่งใดจะได้ไม่ติดขัดมากลูก ต่อไปประการที่สาม ก็ให้ลูกทั้งหลายลองทำความเข้าใจพิจารณาเช่นนี้ว่า เมื่อปีใหม่พศใหม่เกิดขึ้นแล้ว เราก็จะได้เริ่มต้นการเตรียมงานรองรับงาน ในรหัสงานใหม่ เพื่อการเผยแผ่ธรรมประกาศธรรมนั้น จะได้ดำเนินต่อไป ในรหัสงานใหม่ในสิ่งใหม่ ที่เราจะช่วยกันสร้างช่วยกันทำ ช่วยกันรองรับปูทาง ให้พระธรรมของพระพุทธองค์ยิ่งใหญ่กว้างขวางกว่าเดิม และสามารถเผยแผ่ไปได้กว้างไกลกว่าเดิม เราก็ควรที่จะจบกิจ ของงานปีนี้ไว้ที่ปีนี้ ส่วนงานปีหน้า เราก็จะได้เริ่มต้นและดำเนินต่อไป กาลเวลาผ่านไป ไม่มีสิ่งใดรอคอยสิ่งใด เราต้องการที่จะประกาศความดีให้กว้างขวางออกไป เราจึงควรที่จะดำเนินงานของเรา ให้รวดเร็วที่สุด และอยู่ในความรอบคอบเรียบร้อย เพื่อธรรมนั้นจะได้ก่อเกิดเติบโตขึ้น ให้ทันกับดวงจิตทั้งหลาย ผู้หมุนรอบเข้ามาศึกษาธรรมเหล่านี้ด้วย ฉะนั้นจึงเป็นอะไรที่ ละเอียดอ่อนและยิ่งใหญ่ลูก เพราะหมายถึงงานที่ครอบด้วย จักรวาลพัวพันด้วยดวงจิตทั้งหลายในวัฏสงสาร ทุกอย่าง จึงจำเป็นที่จะต้องมีรอบของมัน รหัสงานในแต่ละรอบ ที่ค่อยๆหมุนไป ดำเนินไปนะพระยาธรรม ต่อไปประการที่สี่ ประการที่สี่นั้น ลูกทั้งหลาย ก็ควรที่จะพิจารณาให้เห็นตามนี้ว่า ทุกสิ่งมันมีเวลาในตัวของมัน ที่จะต้องดำเนินไปตามกาลเวลา ไม่ว่าจะเป็น ธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อได้รอบได้เหตุได้ปัจจัย ที่จะก่อเกิดขึ้นมาแล้ว ก็จะต้องก่อเกิดขึ้นมาในยุคนั้นช่วงนั้น เพื่อที่จะได้ เกิดมาหมุนรอบตรงกัน กับจิตทั้งหลายที่ได้สร้างสังสมบุญเอาไว้ และ ถึงรอบถึงปัจจัย ที่จะได้ เข้ามาเรียนรู้ศึกษาพระธรรม เมื่อธรรมขององค์พระพุทธเจ้า ไปก่อเกิดในยุคที่ไม่มีใครมีบุญ ที่จะรู้หรือฟังธรรมเข้าใจ ก็เปล่าประโยชน์ ในการที่สั่งสมบารมีมา เพื่อจุดช่วย ลูกทั้งหลายเอ๋ย บัดนี้ก็เช่นเดียวกัน หมุนรอบได้เวลากึ่งพุทธกาล ที่คัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาล จะได้ก่อเกิดขึ้นแล้ว และเมื่อคัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาลก่อเกิดขึ้น ก็จะต้องเผยแผ่ออกไปหมุนรอบตามกาลเวลาเช่นเดียวกัน เพราะทุกดวงจิต มีรอบของตนที่หมุนเข้ามา ในการศึกษาธรรม แล้วก็จะต้องดับไป ตามเวลาของตนเหมือนกัน ศาสนาเกิดขึ้น ก็มีรอบมีเวลาที่ตั้งอยู่ของศาสนาเช่นเดียวกัน แม้แต่พระยาธรรมิกราช ก็เกิดขึ้นแล้ว ก็ยังมีรอบมีเวลา ของการประกาศธรรม ทั้งกายหยาบ และพระธรรมที่จะดำรงอยู่ จนกว่าสิ้นสุดศาสนา คือ ห้าพัน ปี ฉะนั้นลูกเอ๋ย เราก็มีเวลาของเรา เขาก็มีเวลาของเขา ทุกอย่างหมุนรอบมาเพียงเจอกัน ฉะนั้นจึงจำเป็น ที่เราจะต้องทำแบบงาน รหัสงานทุกอย่าง ให้ตรง กับกาลเวลาของมัน เพื่อจะหมุนรอบทุกอย่าง ให้ดำเนินไปให้ได้ และจะช่วยผู้คนให้ได้ มากที่สุด เท่าที่เราพอจะทำได้ในยุคนี้ เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ลูกทั้งหลาย จะต้องช่วยกัน รองรับงาน ของการสร้าง องค์พระพุทธเจ้าน้อย ปางถือคัมภีร์ลงสู่โลกและสมโภช ให้เสร็จสมบูรณ์ในสิ้นปีนี้ ลูกนั้น รับหน้าที่ ของการถอดรหัสธรรมลงมา และลูกนั้น ก็ได้สร้างสั่งสมความดี จนเติมเต็มพลัง ในปีนี้ พระยาธรรมิกราช จึงสามารถ ที่จะสั่งสมบารมีของตน เป็นองค์พระพุทธเจ้าน้อยเต็มรูปแบบ จึงมีการก่อเกิด องค์พุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์ลงสู่โลก ซึ่งการก่อเกิดพุทธเจ้าน้อย ปางถือคัมภีร์ลงสู่โลกนั้น ก็เป็นสภาวะของการสถานฟ้าสถานดิน จะปรับเปลี่ยนโลกจักรวาลทั้งหมดหมุนรอบได้ ด้วยพลังแห่งพุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์ ฉะนั้นทุกสิ่งจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงหมุนรอบไปตามเหตุของมัน ขอเพียงแค่ให้ลูกทั้งหลาย ช่วยกันทำ เหตุที่ดีเอาไว้ ผลที่ดีก็ย่อมจะต้อง ก่อเกิดและลูกเอ๋ย บัดนี้พุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์ลงสู่โลก เสร็จสมบูรณ์ และได้สมโพธิขึ้นมาเมื่อไหร่ สิ่งต่างๆทั้งหลายก็จะถูกปรับสภาวะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นลูกทั้งหลายผู้เป็นตัวแทนแห่งความดีทุกคน เมื่อรู้และเข้าใจแล้ว ลูกทุกคนก็ตั้งใจดำเนินหน้าที่ของตน ต่อไปนะพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าการที่จำเป็น ที่จะต้องส่งงาน องค์พระพุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์ลงสู่โลก ในสิ้นปีนี้ เพื่อที่จะ ได้หมุนรอบทุกอย่าง ให้เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน เพราะการเผยแผ่ธรรมของพุทธองค์ ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นเรื่องใหญ่และสำคัญ จึงต้องมีแบบมีแผนในการ วางรูปแบบงานตามรหัสงาน ในแต่ละสิ่งแต่ละขั้น แล้วก็เมื่อเปลี่ยนพศใหม่ ทุกอย่างก็จะได้หมุนรอบ ไปสู่รหัสงานใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างมีกาลเวลาในตัวของมัน เราเขา ทุกสรรพสิ่งในวัฏสงสาร จะต้องหมุนรอบไปตามเหตุตามผลของแต่ละคน เราผู้ซึ่งเป็นหน้าที่ ในการทำความดี ก็จำเป็นที่จะต้องหมุนรอบของเราให้เข้มแข็งรวดเร็วเพื่อจะได้ฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลาย ให้พ้นทุกข์ ได้มากที่สุด ในรอบของเรา ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมไปประพฤติปฏิบัติ และตั้งใจในการทำหน้าที่ของตน กันทุกๆคน พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ